ขนมเค้กค่ะ ขนมเค้กไหมคะ ขนมเค้กค่ะ เอ้ยคุณคะ คุณ โทรศัพท์ค่ะ คุณคะ คุณ โทรศัพท์ค่ะ คุณคะ คุณคะ คือว่าคุณทำโทรศัพท์ตกไว้ค่ะ ฉันเก็บมาคืน
จริงด้วย ขอบคุณมากนะครับ สมัยเนี้ยคนซื่อสัตย์แบบคุณเนี่ยหายากมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อะไรที่ไม่ใช่ของของฉันเนี่ย ฉันไม่เอาหรอกค่ะ คือว่า วันนี้ฉันขายไม่ได้เลยสักกล่องอะค่ะ คุณช่วยอุดหนุนขนมเค้กฉันหน่อยได้ไหมคะ
งั้นผมเอา2กล่องนะครับ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ 40 บาท
40 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับ
โอ้ย คือ ฉันไม่มีทอนหรอกค่ะ คุณมีแบงค์ย่อยไหมอะคะ ฉันไม่มีเงินทอนแบงค์ใหญ่แบบนี้หรอกค่ะ
ผมไม่มีเลยอะครับ คุณช่วยเอาเงินเนี้ย ไปแลกที่อื่นได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะรอตรงนี้แหละ
คือ ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะฉันจะรีบมาค่ะ
เอาจริงเหรอครับคุณวีว่า ซื้อของ 40 บาทแต่กลับให้เงินแบงค์พันเนี่ยนะ นี่ถ้าคุณอยากตอบแทนที่เขาทำความดีทำไมไม่ให้แบงค์พันจบๆไปเลยล่ะครับ นี่เดี๋ยวคุณดูนะ ให้เงินเธอไปเนี่ย เธอไม่เอามาคืนคุณแน่นอน
นี่โอโซน อย่างน้อยเนี่ย เขาก็คืนโทรศัพท์ฉันนะ เห็นป่ะว่าเขาเป็นคนดีแค่ไหน
เห็นสิครับ แล้วทำไมคุณไม่ให้เงินไปจบๆไปเลยล่ะ แล้วจะมาซื้อขนมที่แบบกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห แล้วคุณก็ให้เขาไปแลกเงินอีก เสียเวลา
โอโซน คนซื่อสัตย์เนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ภายนอกนะ เขาดูจากการสั่งสอน ฉันก็แค่อยากทดสอบเขาน่ะ เสียเวลานิดหน่อยเนี่ยเป็นไรไปล่ะ
เว้ย นี่ยายไข่มุก แกท้องแก่ขนาดนี้แล้วแกจะรีบวิ่งไปไหนเนี่ย
แกมีแบงค์ย่อยแลกฉันไหมอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ใครเขามาแลกแบงก์กันเนี่ย ดูก่อนว่าของแท้เปล่า เฮ้ย ของแท้นี่หว่า <laughs> งั้นเดี๋ยวดูก่อนนะจะมีแลก <laughs> ไม่มีสักบาทเลยวะขอโทษที ว่าแต่แกจะแตกแบงค์ไปทำไมเนี่ย
ก็ ฉันขายขนมเค้กให้ลูกค้าสิ แต่ฉันไม่มีแบงค์ย่อยทอนเขาเลยอ่ะ แต่ ท่าทางเขาก็ดูรวยนะ แต่เขาไม่มีแบงค์เล็กๆเลยอ่ะ
ฉันว่าแกมาแลกตังไกลขนาดเนี้ยเขาไม่รอละมั้งเงินทอนอ่ะ1,000แค่เศษเงินเขาอะแก
เออแต่ฉันว่า
อ่ะ แล้วก็อีกอย่างนะ ลูกในท้องแกยังไม่ได้ฝากครรภ์เลยไม่ใช่หรือไงแกก็เอาตังค์นี้ฝากครรภ์สิ
เอ๊ะแป๊บนึงนะแก หมอโทรมาหา ฮัลโหลค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณไข่มุก ทำไมคุณยังไม่เข้ามาฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลอีกครับ
คือฉันมีเงินไม่พอค่ะคุณหมอ ช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมครับ ตอนนี้มีโครงการช่วยคนท้องยากไร้อยู่ ค่าฝากครรภ์ลดจาก 2,000 เหลือ 980 ถ้ามีเงินพอก็รีบเข้ามาฝากนะครับ เดี๋ยวเด็กจะตกอยู่ในอันตราย
ค่ะ
นี่ไง เงินนี้ไงที่จะทำให้แกไปฝากครรภ์ได้แล้วอะ แกก็รีบไปสิ
ไม่ดีกว่าแก ฉันอยากทอนเงินลูกค้ามากกว่า อีกอย่างเนี่ย เงินนี้ไม่ใช่เงินฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันฝากหน่อยนะ
โอ้ย เพื่อนฉัน
โอ้โหนานไปแล้วเนี่ย คุณฟีฟ่าผมบอกแล้วไงว่าอย่าไปไว้ใจเธอ
เอาหน้าโอโซน แค่ครึ่งชั่วโมงเอง รออีก10 นาทีแล้วกัน
ก็ได้ครับ งั้นเรามาเล่นเกมกันดีกว่าไหมครับ ถ้าภายใน10 นาทีนี้เธอยังไม่กลับมาเนี่ย คุณต้องเอาเงินของคุณเนี่ยมาให้ผม 5,000 แต่ ถ้าเธอกลับมาเดี๋ยวผมให้เลย 5,000
ได้ ฉันรับคำท้า
ดีครับ
เรียบร้อยแล้วแก
โอ้ยนี่แย่ไข่มุกแกนี่มันนี่โง่โง่จริงๆเลยนะถ้าแกไม่นึกถึงตัวเอง แกก็ควรจะนึกถึงลูกในท้องแกบ้าง
ฉันทำไม่ได้หรอกแก ถ้าลูกของฉันเกิดมาเพราะความไม่ซื่อสัตย์เนี่ย ฉันคงไม่กล้าเรียกตัวเองว่าแม่หรอกนะ
โอ้ยแล้วแต่เลยค่ะคุณแม่ ว่าแต่ ฉันขอไปกับแกด้วยได้ปะฉันอยากเห็นว่าคนรวยเขาหน้าตาเป็นยังไงอะนะนะตาแกไป ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวไหวแก
เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย
แก ฉันเหมือนจะคลอดลูกเลยอะ
เดี๋ยวใจเย็นนะไข่มุก หายใจเข้าลึกๆช่วยด้วยค่ะคนจะคลอดลูกค่ะไหวไหมเนี่ยแกหายใจเข้าลึกๆก่อน ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
หมดเวลาแล้วเป็นไงล่ะครับคุณฟีฟ่าคุณแพ้ผมแล้วนะ ถึงเวลาตามข้อตกลงครับ
นี่ฉันแพ้แล้วใช่นะ เอาไปหมดนี่เลย
ขอบคุณครับ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะทำแบบนี้
นี่ คุณจะไปใส่ใจกับไอ้พวกคนจนข้างถนนแบบนั้นทำไม พวกมันเนี่ยเห็นเงินแบบนี้ก็ตาลุกวาวกันหมดแล้ว คุณน่ะอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงกับไอ้พวกตลาดล่างแบบนั้นเลยมันไม่คุ้มทุนหรอก เชื่อสิ
โอโซน ที่นายพูดแบบนี้มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ
แล้วไงครับ คุณก็เห็นแล้วนี่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นยังไง ออกรถกันเถอะครับเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะเลี้ยงดื่มย้อมใจที่คุณเสียให้ผม 5,000
ไข่มุก แกเสร็จหรือยังเนี่ย ไปขายของสายเดี๋ยวลูกค้าก็หายหมดหรอก
โอ้ยฉันมาแล้ว นี่แอน ฉันขอบใจแกมากเลยนะ ที่ช่วยฉันดูลูกอะ
สบายมากเลยจ้ะ <laughs> เป็นไงล่ะ เรื่องเงินอ่ะ ฉันพูดถูกใช่ไหม สุดท้ายเงินนั้นอ่ะ ก็มาช่วยแกเรื่องลูก
อืม เอองั้นฉันไปขายของก่อนนะ ฉันฝากแกดูลูกฉันด้วยอะ
อืม ขอให้ขายได้เยอะๆล่ะ
โดนัทค่ะ โดนัทอร่อยๆเลยนะคะ โดนัทค่ะ โดนัทไหมคะ โดนัทค่ะ
คุณฟ้าครับ ดูนู่นสิครับ
โดนัทค่ะ
งานเนี้ย มีเรื่องต้องคุยกันยาวนะ เธอ จำฉันได้ปะ
จำได้ค่ะ คุณคือคนให้เงินฉันใช่ไหมคะ ฉันตามหาคุณตั้งนานน่ะ
ตามหากันเหรอนี่ ถ้าฉันเชื่อเธอเนี่ยฉันก็โง่แล้วดิ นี่ เธอเนี่ยชอบใช้ความสงสารเพื่อหาเงินใช่ปะฮะ
คุณหมายความว่ายังไงอะคะ
รู้อะไรปะเงินที่ฉันให้เธอไปเนี่ย เพื่อทดสอบความซื่อสัตย์ของเธอไงแต่เธอเนี่ย ไม่มีอะไรสักอย่าง
จริงเหรอคะ
เธอเนี่ยคงทำแบบนี้บ่อยใช่ปะ ใช้ความสงสารเนี่ยเพื่อเอาเงินคนอื่น อ๋อ แล้วนี่ ไอ้ของพวกเนี้ย มันก็เงินฉันใช่ปะ
นี่คุณ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ตอนนั้นเนี่ยฉันจะเอาเงินไปแลกให้คุณที่ร้าน แล้วตอนขากลับฉันดันปวดท้องคลอดลูก ฉันไม่เคยจะเอาเงินคุณแม้แต่บาทเดียวด้วยซ้ำอ่ะ นี่ค่ะฉันคืนเงินให้คุณ แล้วคุณก็ถอนคำพูดที่ดูถูกฉันด้วยนะ ถึงภายนอกคนอื่นเขาจะสกปรกแต่ข้างในจิตใจเนี่ยเขาไม่สกปรกเหมือนคุณหรอก รับไว้สิ
ฉันขอโทษ แล้วกัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะยังไงเราก็ไม่รู้จักกันอยู่ละ แต่ทีหน้าทีหลังเนี่ยคุณอย่าตัดสินใจใครง่ายๆอีกนะคะ แล้วก็อย่าเอาเงินนี้เนี่ยไปเล่นสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นเขาด้วย ถ้าไม่รู้จักจริงๆ
เฮ้ยใจเย็นก่อนดิ แต่สุดท้ายเธอก็เป็นคนเอาไปไม่ใช่เหรอ ที่เธอหายไปเนี่ยคงเอาเงินไปหมุนก่อนใช่ไหม พอมีแล้วก็เอามาคืน ถ้ามีจริงๆเนี่ย ครั้งก่อนคงไม่เอาไปหรอก
คุณมันก็คิดได้แค่นี้ใช่ไหม ฉันมีมือมีตีนค่ะหาเองได้
คุณฟีฟ่าครับเราไปกันเถอะครับอย่าไปให้ค่าคนแบบนี้เลย น้ำหน้ามันก็แค่หัวขโมย
ถึงฉันพูดไปเนี่ยพวกคุณสองคนก็ไม่เชื่อฉันใช่ไหม ฉันขายของต่อดีกว่า
เดี๋ยวก่อนครับ ไปทำงานกับบริษัทผมไหม ตอบแทนที่ คุณช่วยผมไว้อะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันหาเงินเองได้
คุณฟีฟ่าครับ ผมว่าเราไปหาของอร่อยๆกินกันดีกว่านะครับ อย่าไปสนใจหัวขโมยนั่นเลย
หัวขโมยนะ ฉันว่านายเนี่ย น่าจะเป็นหัวขโมยมากกว่ามั้งโอโซน
คุณฟีฟ่านี่คนตลกนะครับผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่านายเนี่ย แอบขโมยเงินในรถของฉันไป ฉันเนี่ยแค่ทำเป็นไม่สนเท่านั้นแหละ แต่วันนี้ ฉันได้เห็นความคิดนายแล้ว ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่ ฉันไล่นายออก
นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย คุณมีหลักฐานเหรอผมไม่ออกถ้าผมออกผมเอาเลยแดก
หลักฐานงั้นเหรอ นี่
เจ้านายครับ ให้โอกาสผมเถอะนะครับขอร้อง
ฉันเบื่อคนอย่างนายเต็มทีแล้วโอโซน ชอบดูถูกคนที่ต่ำกว่าตัวเอง และผู้หญิงคนเมื่อกี้ นายก็หยาบคายกับเขามากเลยรู้ไหมทั้งที่เขาเป็นผู้หญิง ไปนะ ไป เดี๋ยวก่อน ขอกุญแจรถคืนด้วย อ๋อแล้วน้ำเนี่ยฉันให้
นี่แกรู้ป่ะฉันเจอคนรวยคนนั้นแล้วนะฉันอุตส่าห์เอาเงินไปคืนให้เขาอ่ะแต่ฉันกลับโดนดูถูกด่าซะยับเลยอ่ะ
เอ้า ไอ้พวกคนรวยนี่มันยังไงเนี่ยทำไมนิสัยแบบนี้ไอ้พวกนี้เนี่ยนะมันรวยแต่มันชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะแก อ๋อผู้ดีตีนแดงตาแข็งตีนเดินใช่ปะ <laughs>
ผมตีนดำเดินตรงนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างที่คุณพูดด้วย
คุณเป็นใครเนี่ยมาที่ได้ไงนะคะ
ผมเองครับจำผมได้ไหม ผมอยากมาขอโทษคุณนะครับ
ไม่ค่ะลูกน้องของคุณเนี่ยทำหยาบคายฉันได้มากเลยนะ
ใช่ครับคุณ ผมโง่เองแหละครับที่ไปเชื่อลูกน้องแบบนั้นน่ะแต่ผมไล่เขาออกนะครับตอนนี้ผมตาสว่างแล้ว เพื่อเป็นการไถ่โทษเนี่ยผมขอเปิดร้านเค้กให้คุณได้ไหมครับคุณไม่ต้องเป็นลูกจ้างผมก็ได้นะครับเพราะความซื่อสัตย์ของคุณเนี่ย ทำให้ผม ซึ้งใจมากๆเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราจะมีร้าน
จะมีร้านเค้กแล้ว
เย้
จะมีร้านแล้วนะลูก